สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับ คลิปนี้นะฮะส่งงานครับรถหัวหน้า 1592 รุ่น M1L หลังจากอัปเกรดแล้วนะฮะตัวนี้นะครับคุณจิรายุนะฮะสั่งคันใหม่เราไปเลยนะครับ อัปเกรดเซอร์โวแล้วก็อัปเกรดหมุน 360 องศาไม่มี limit เฟือง แล้วเราเพิ่มกันสะบัด arm ให้ด้วยนะครับ ทดสอบสินค้าก่อนส่งนะฮะ อุปกรณ์ที่มากับรถนะครับ ก็จะมีรีโมทนี้นะครับนะฮะเป็นแบบ 2.4 นะครับ คันโยกแบบจอยนะฮะ เดิน track ด้านหน้า ถอยหลังตรงนี้นะครับ สายชาร์จนะฮะ ก็จะเป็นสายแบบนี้ฮะ USB นะฮะ แบบ 2 เซลล์นะครับ ตัวนี้นะฮะ เวลาชาร์จนะครับ ไฟสีเขียวจะขึ้นกระพริบนะฮะ ถ้าไฟติดค้างนั่นหมายความว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับ ก่อนเล่นชาร์จนิดนึงนะฮะ แล้วก็ไฟสีแดงตัวนี้ก็จะบอกสถานะของการเสียบหัว อะแดปเตอร์โทรศัพท์นะฮะ แนะนำหัวใหญ่นิดนึงนะครับ คู่มือครับ นะฮะ คู่มือการใช้งานนะครับ ลดราคาหลักพันขึ้นไปนี่ก็จะมีคู่มือใช้งานนะครับ สติกเกอร์นะฮะ เราติดให้รอบคันเลยนะครับ นะฮะ ด้านหลังนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเราเลยนะครับ นะฮะ ไฟนะฮะที่ arm ตรงนี้นะครับ เราติดให้ด้วยนะครับ ทดสอบสินค้าก่อนส่งนะครับ เปิดสวิตช์ด้านใต้เครื่องนะฮะ ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ ที่หลังคานี่นะครับ นะฮะ เดิมทีเป็นไฟหลอกเราก็ทำให้สามารถใช้งานได้นะครับ มีไฟด้านหน้าตัวนี้นะฮะ ควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับ เราทำขึ้นมา เพิ่มเข้ามานะฮะ เป็น circuit เลยนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ ปิดเปิดไฟตรงนี้นะครับ นะฮะ ปิดเปิดเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ ระบบไฟควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับ นะฮะ ควบคุมได้ทั้งระบบเลยนะครับ โอเค เรามาทดสอบ กันสะบัดก่อนนะครับ ดันรีโมทสุด ไม่สะดุดและไม่สะบัดนะฮะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ดันสุดเลยนะครับ นะฮะ ดันสุดเลยนะครับ นะฮะ โอเค arm นะครับ สุดนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มบวก360องศาไม่มี limit เฟืองด้วยนะครับ ทดลองเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปิดเปิดไฟครับ นะปิดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดเสียงครับ นะฮะกันสะบัดตัวล่างนะครับ ครับทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ขอบคุณคุณจิรายุนะฮะที่อุดหนุนสินค้าตัวใหม่จากเราเลยนะฮะ หัวหน้า 1592 รุ่นอัปเกรดเซอร์โวเล็กนะฮะ อัปเกรดเรียบร้อยแล้วเรียกชื่อรุ่นว่า 1592 M1L นะครับ เพิ่มการสะบัดดันรีโมทไม่สะดุดนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ